ได้ออกตามหามารดาบิดาจนพบ มองเห็นท่านทั้งสองกำลังนั่งขอทานอยู่ จึงเดินเข้าไปยืนใกล้ๆ หนึ่งในผู้เฒ่าทั้งสองก็กล่าวว่า นิมนต์พระคุณเจ้าข้างหน้าเถิดเจ้าค่ะ โยมแม่ของท่าน พูดโดยไม่กล้ามองหน้าพระ ฝ่ายพระลูกชายก็ได้แต่ยืนนิ่ง น้ำตานองหน้า เพราะสงสารมารดาเหลือเกิน แม้โยมแม่จะกล่าวนิมนต์ให้ไปข้างหน้าตั้งหลายครั้ง แต่ท่านก็ยังยืนนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้นแหละ ฝ่ายบิดาก็เริ่มเอะใจ จึงสังเกตดูภิกษุรูปนี้ ในที่สุดก็จำได้ว่าเป็นลูกชายของตน ทั้งสามก็ร่ำไห้กันยกใหญ่ พระลูกชายก็ปลอบใจโยมทั้งสองว่า โยมพ่อโยมแม่ ไม่ต้องลำบากหรอก จากนี้ไปนะไม่ต้องมาขอทานแล้ว พระจะบิณฑบาตมาให้โยมพ่อโยมแม่เอง ตั้งแต่นั้นมา อาหารบิณฑบาตที่ได้มา ท่านก็นำมาให้มารดาบิดา รับประทานก่อน ผ้าจีวรที่มีผู้ถวายมา ท่านก็นำมาให้มารดาบิดา ซักย้อม และตัดเย็บใช้สวมใส่ ฉะนั้นพระลูกชายจึงมีอาหารไม่พอฉัน แต่ก็สู้อดทน เลี้ยงดูด้วยความกตัญญูกตเวที จนในที่สุด ท่านก็สู้ผอม ร่างกายผอมเหลือง สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น เพื่อนสหธรรมิกเห็นอาการผิดปกติเช่นนั้น จึงไต่ถามดูว่า อาวุโส เมื่อก่อนท่านมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ร่างกายผ่ายผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ท่านป่วยเป็นโรคอะไรหรือ ท่านก็บอกว่าตัวเองน่ะไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรหรอก เพียงแต่ว่า อาหารน่ะไม่พอฉัน เนื่องจากต้องแบ่งอาหารบิณฑบาตให้โยมพ่อโยมแม่ เพื่อนสหธรรมิกได้ยินเช่นนั้น เนื่องจากเป็นผู้เคร่งครัดในธรรมวินัย จึงตำหนิท่านว่า การนำอาหาร ที่เขาถวายมาด้วยศรัทธา ไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์ เป็นสิ่งที่ไม่สมควร เรื่องการเลี้ยงอาหารแก่คฤหัสถ์ จึงถูกโจทย์ขานขึ้นในหมู่สงฆ์ ภิกษุสงฆ์จึงกราบทูลเรื่องนั้น ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัส เรียกท่านเข้ามาสอบถาม ในท่ามกลางมหาสังฆสมาคม ท่านก็ได้แต่ก้มหน้านิ่ง ไปยอมรับคำตำหนิในท่ามกลางสงฆ์ เมื่อพระบรมศาสดาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธอนำอาหารที่เขาถวายด้วยศรัทธา ไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์จริงหรือ จริงพระเจ้าค่ะ เธอนำอาหารไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์ไหนกันล่ะ เป็นมารดาบิดาของข้าพระองค์เองพระเจ้าค่ะ ภิกษุหนุ่ม เตรียมใจรับคำตักเตือน จากพระบรมศาสดาด้วยความเคารพ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อได้ยินเสียงสาธุการจากพระองค์ถึง3 ครั้งว่า สาธุ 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 เธอทำถูกต้องแล้ว แม้เราในอดีต ก็บำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดาเหมือนกัน และพระองค์ก็ตรัสเล่าเรื่องสุวรรณสามชาดก ซึ่งเป็นพระชาติหนึ่งของพระองค์ ที่บำรุงเลี้ยงมารดาบิดาผู้ตาบอดทั้งสองข้าง ด้วยความขยันขันแข็ง แม้ว่าจะประสบเพศภัย จนเกือบถึงแก่ชีวิต ก็ไม่อาลัยกับชีวิตตน จิตห่วงใยแต่มารดาบิดา และด้วย แรงกตัญญู จึงทำให้ท่านรอดพ้นจากอันตราย ครั้งนั้นมาได้ ภิกษุหนุ่มฟังแล้ว ก็ปลื้มใจ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะสิ่งที่ท่านทำลงไป นอกจากจะไม่ผิดธรรมวินัยแล้ว ยังได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาอีกด้วย เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นท่านมีจิตแช่มชื่นเบิกบานดีแล้ว ก็เริ่มแสดงอริยสัจสี่ ท่านได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ศูนย์กลางกายของท่าน ที่เคยมืดมิดมาตลอด12 ปี ก็สว่างโพลงขึ้น มีใจหยุดใจนิ่ง จนในที่สุด เข้าถึงพระ dhammakaya โสดาบัน เป็นพระอริยเจ้า เห็นไหมจ๊ะ ว่าการเลี้ยงดูบิดามารดามีอานิสงส์ใหญ่ นอกจากมนุษย์และเทวดาทั่วไป จะพากันยกย่องสรรเสริญแล้ว กระทั่งพระพุทธองค์ ก็ทรงอนุโมทนาอีกด้วย พ่อแม่ ถือว่าเป็นยอดแห่งบุพการีชน เป็นประดุจพระอรหันต์ของลูกๆทุกคน เพราะฉะนั้น แม้ลูกจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ลูกทุกคนก็มีหน้าที่เหมือนกัน คือ ต้องเลี้ยงดูบิดามารดา ขนาดพระพุทธองค์ ก็ยังอนุญาตให้ภิกษุ สามารถเลี้ยงดูบิดามารดาได้ ดังนั้น เรามีโอกาสดีแล้ว ต้องมีจิตสำนึกของความเป็นลูกกตัญญู เลี้ยงดูบิดามารดาทั้งทางกายและทางใจ อย่าให้มารดาบิดาต้องน้ำตานองหน้า อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย นั่งเมื่อลอยอยู่ตามบ้านพักคนชรา เพราะลูกหลานนั้นไม่ได้เหลียวแล จะทำให้ท่านต้องตรอมใจ ตำหนิลูกหลานอยู่ในใจว่า เป็นคนอกตัญญู ไม่รู้บุญคุณคน ลูกของหลวงพ่อทุกๆคน หมั่นตระหนักในสิ่งเหล่านี้นะจ๊ะ หมั่นทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านให้เต็มที่ ให้ดีที่สุดกันทุกๆคนในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์